จะมาจากกระท่อมของเธอ เอ๊ะ ท่าน ท่านสิงห์ เห็นแสงไฟไหมลูก เอ๊ะแสงไฟนี้มันมาจากไหนนะ เออหรือว่า ไฟไหม้กระท่อมของเรา เอ๊ะสงสัยไปแล้วสิท่านสิงห์เร็วหน่อยลูกรู้สึกว่าจะมีแสงไฟมาจากกระท่อมของเราเร็วหน่อยลูก แม่ นั่นแสงไฟอะไรนะแม่ เอ๊ะมาจากกระท่อมของเราเนี่ยแสงไฟเนี่ย เอ๊ะ อ้าวพี่นุ้ยพี่แทงเร็วหน่อยนะ เกิดเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจขึ้นแล้วนะ รีบไปที่กระท่อมเร็วหน่อยพี่นุ้ยพี่แทงเร็ว ใช่แล้ว อ๋อไฟไหม้กระท่อม ไฟไหม้กระท่อมเราแล้วท่านสิงห์เร็วหน่อยลูกไฟไหม้กระท่อม ช่วยด้วยไฟไหม้กระท่อม พี่นุ้ยพี่แทงเร็วหน่อยไฟไหม้กระท่อมไฟไหม้กระท่อมเร็วหน่อย เทง ไฟไหม้เตียงเออไฟไหม้เร็วเร็วเตียงเออไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟบีบกูยังไฟไหม้ไฟบีบกูยังเร็ว รถทางซ้ายจอดก่อนรถทางซ้ายจอดก่อนครับให้รถทุกหยาไปก่อนครับ เอานายดิกนะ ตอนนี้งานของเราเริ่มจะสำเร็จแล้วนายดิก ดีเร็ว เร็ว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  จ่ายความเร็วเป็นประโยชน์เร็ว ว้าว ว้าวอย่าปอมเล่นไม่แล่อะไรวะ เล่นไม่แล่ เล่นไม่แล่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 ไอ้จัดมาโอ้ยแว่นกูหล่นแล้วกูมองไม่เห็นเอาแว่นกูไปไหนแว่นกูไปไหน แว่นไปไหนไอ้ลูกเปรตกูบอกแล้วรถทางซ้ายจอดก่อนให้รถดูดซ่วมไปก่อนเหยียดความเลนมากว้างทางรถดับเพลิง เร็ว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  ว้าว เอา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  ชนลาวเห็นป่ะชน ชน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  ไอ้ยามึนแม่นแล้วมึนแม่นแล้วมึนแม่น วมันมาแล้วมันมาแล้วมันแล้ว ตายย่ายมันยังเล่นไม่แล่ลูกจัด ปรากฏว่า พันสิงห์พร้อมด้วยกุมา ก็ได้วิ่งมาถึงที่เกิดเหตุ แต่มันก็สายไปซะแล้ว นะเพราะเดี๋ยวนี้กระท่อม ถูกพระเพลิงเผาผลาญจนมอดไหม้เป็นเถ้าถ่านไปซะแล้ว พระเพลิง มีคุณค่าอย่างนั้นแต่ก็มีโทษอย่างมหันต์เหมือนกันนะ สองแม่ลูก มายืนดูกองไฟที่กำลังเผาผลาญหรือเผาไหม้กระท่อมของเขาอย่าง ถอดอะไรตายอยาก เมื่อเห็นว่า ไม่มีทางที่จะแก้ไข ด้วยเหตุประการหนึ่งประการใดๆแล้วสองแม่ลูกก็ มอง อ ยืนมองหน้ากันแล้วก็โผล่ผวาเข้าหากัน กอดกันแล้วก็ร้องไห้ งอสวรรค์ทราบหรือบาปซ้ำ เราสวรรค์ทราบบาปซ้ำกรรมนักหนา ดวงชีวาเกือบบรรลัย อ๋อเรื่องไม่เคยเหมือน ความโชคร้ายแล้วไม่มีสิ้นปีเดือน คนป่าเตือนมาทำนี้เราจำใจ ทำชีวิตของเรานี่นะแม่นะก็เท่านี้ เมื่อไม่มีประทุษา อ๋อเรื่องที่อาศัย ต้องร้อนเลยละเองร่างแรมไกล น้ำตาไหลสับสวงดังดวงแด แม่ นี่อะไรกันนะนี่แม่เราไม่เคยก่อกรรมทำเข็นนะเราไม่เคยเบียดเบียนใครแต่สงสัยนะว่าใครนะมาเผากระท่อมของเราซะแล้วเนี่ยแม่ แม่ก็ยังนึกไม่ออกเลยลูกว่าเราเนี่ย ได้ไปก่อกรรมทำเข็นหรือเราได้สร้างศัตรูเอาไว้ที่ไหนบ้างนะ แม่ขอรับประกันว่าการกระทำครั้งนี้ จะต้องมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะจึงได้มีเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจนได้เนี่ยลูกคนน่าสงสัยครับแม่เรานะไม่เคยสร้างความชั่วเนี่ยประชาชนในตำบลนี้หรือในละแวกนี้นะก็รักใคร่ชอบพอเราอยู่ตลอดเวลานะประกอบอาชีพด้วยสุจริตธรรมอย่างนี้ คนเนี่ย ก็ยังมาเบียดเบียนเราได้เนี่ยแล้วเราจะอยู่กันยังไงเนี่ยแม่ถ้าอย่างนั้นก็หมายความว่าลูกจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแม่ลูกจะทำอะไรไม่ได้หรอกนะแม่ไม่เคยสั่งสอนให้ลูกของแม่นะทำความชั่ว แต่เมื่อเราไปทำความชั่วแล้ว นะ มีคนคอยพยายามที่จะยุยงส่งเสริมหรือสนับสนุนไม่ให้เราเป็นคนดีนะแม่เราจะต้อง เมื่อเขาจะให้เราชั่วเราจะต้องชั่วตามความปรารถนาของเขา ลูกจะทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่ได้เกิด ผลประโยชน์ขึ้นมาแต่อย่างใดนะไร้สาระไร้ประโยชน์นะต่อไปนี้ก็หมายความว่าอนาคตของเธอนะ ก็จะต้องพบกับความล้มเหลวตลอดเวลา มาลาวแล้วความล้มเหลวมาลาวบินมาเต็มหน้าจอแล้วลาวอย่าช่อยอย่าช่อย อย่าช่อยแล้วมันเบื่อเบื่อกันนี้เห็นดูแล้ว มันชุบมันไม่รู้แล้วดูเดี๋ยวมันเข้าไปใช่ในผ้าทุ่งดู กลัวแล้วแหละ เดี๋ยวมาเต็นน้อย ให้ให้ให้ ให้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  นี่อะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวไปกินน้ำนี่กัน โอ้ยมันนั่น เนี่ยเนี่ยใจคำเดียวใจเดียวใจ น่วยก็กวนมาเร็วๆดิ มาเร็วๆเดี๋ยวเต็มในตักไม่เร็วๆดิ โอ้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 น้ำมันมามาตั้งสิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันไปไหม เอาน้ำมันมาตั้งมันต้องปล่อยถ้ามันไม่ไปเราก็ปล่อยเท่านั้น เพราะว่าถ้ามันช่อย เจ็บ <coughs> ไม่เคยทำพืชได้ก็ทำนะ เข้าลาเดี๋ยวเดี๋ยวดิ ปั่นเพื่อสัตว์มานู่นเดี๋ยวมาหอบมาอีกเล่น ให้ลอย เด็กเนี้ยเด็กเนี้ยผมเล่นเล่นมาถึงไงตัวอัน ใครนะมันเดินมามันเล่นมาถึงจนกับผมใครไม่รู้มันเจ็บหรือ แต่ว่ามันน่าว่ามันเป็นคนเดียว ใต้ตาฉันเพราะว่าเนื่องจากว่า เพราะเนื่องจากว่าตามันใจมวกอืมมันเล่นมาถึงจนผมมวกมันเล่นถึงมันแหล่ไม่เห็น มวกเกิดไปติดไฟติดตา เพราะนั่นก็เหยียกเกลือกไอ้มือ อ๋อเหยียกเกลือกเออกับตู้กงมึงอะไรกันนั่นอืม ถึงไงนี่ เออ อ๋อมันมันมันใส่แว่นนะลักษณะของมันว่านุ่งกางเกงกิ๊กตัวมันนะผมยิกหน่อยน้อย มันได้แว่นสีแดงอ๋ออ๋อแว่นสีแดง แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวทีเนี้ยตั้งเดียวใจตัวนึงแล้วไอ้ตัวนั้นปากเหลี่ยมไหมแน่นมันถึงจนผม แล้วมันก็ชักก้าวข้างปรับไป ยกขึ้นไปไต่เกลียห้อยไป อ๋ออ๋อถ้าอย่างนั้นแน่นอนแล้วไอ้พวกนี้ก็คือ เอ่อพวกของไอ้พันธุมานี่มันจะจองล้างจองผลาญกันไปถึงไหนเนี่ยพี่นุ้ยพี่เท่ง จงหลังจงหลังจงพระในเรื่องนี้แสดงว่ามันมันอาฆาตเลยถ้าพนันนะ แม่เอ้ยแม่อี ไม่พบกับกูสักทีเหยียดผมเหยียดกูเอาไว้ลาบสักที มึงไอ้ตำเรือก็กูยังวิธีการกูก็เร็วกันแหละ อย่าไปคิดอะไรเลยลูกนะขณะนี้เราไม่มีที่อยู่ที่อาศัยไม่มีแม้กระทั่ง ที่ซุกหัวนอนแล้ว แล้วเราจะไปอาศัยที่ไหนนอนวะนะ ก็สารวัตรสิลูกนะ อ๋ออาศัยสารวัตร เออนี่ไปนอนล่าวัด ก็นั่นสิฮะหนุ่ย อ๋อนี่นึกนึกถึงวัดกันเนี่ยคนเออเหล็กนุกเหนือบายใจนุ่มไม้ไม่ว่านึกถึงวัดพอวัดกลุ่มถูกก็อีกข้าววัดข้าวว่าเลยอืม แม้เวลาเขาโทษท่าปลาเขาโทษทิ้นอีตั้มบุญสักที่หยอกทุ่มทุ่มวัว อืมเกิดจากนึ่งจากใดกูเป็นนางห้ามจักรวาลดิอืมอืมอธิษฐาน อืมกับเบียร์บาทหนึ่งมันคิดว่าวันนั้นอืม นั่นเอาไปนอนล่าวัดถ้าไปนอนล่าวัดไอ้เสียหายเราเตียน เราจะต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันไว้ก่อนใช่ไหมเหนื่อย นะนะครับเอาไปนอนหน้าวัดก็ไม่รู้อย่างบัตรชี้มาขี้เกินมาที่กูว่าเลย แต่ก่อนเราเป็นมาขี้เกินมาเราเคยดูตัวว่าเฮ้ยไอ้มาวัดไอ้มาขี้เกินนะรูปอย่างอย่างคุณมันก็เป็นมานั่งกลับ เราสักกับก้อนนี้นะแล้วนำเก่งจมลาดไปมันนั่งคือเรายอกมัน แต่ตอนนี้มันก็มาตีอาศัยของมันก็คือล่าวัดมาขี้เกินมันจบนอนมันล่าวัดแต่ก่อนเราเคยดูตัวมันแต่ตอนนี้เรากำ กำลังที่จะคลานกับไปย่ามันเลยก็จะเข้าไปยกมือไหว้มันว่าสวัสดีครับคุณมากี่เดือนดีครับ ข้อความกรุณาคุณช่วยจะล่าตีนอนในพวกเราบางเถิดขอบอกเรานี้จนจนกระทั่งว่าไม่มีที่ทุกว่านอนแล้ว ว่าแล้ว ว่าเลยว่าเพื่อแม่งดาหน้าก็ว่ายน้ำกามไปอ๋อ มันไม่เกี่ยวกันเลยกับเรื่องมากี่เดือน ฮะนั่นก็บอกเลยว่าคนละเรื่องเดียวกันนะ อ้าวถ้าอย่างนั้นเดินทางไปอาศัยสารวัตรนอนก็เอาเสียแม่ ฟ้าลงทันบันดาลหรือมาพรานพราก และมันมักจากทำให้ใจวิสัย สุดแสนชอกช้ำระกำใจ คนอะไรที่มาทำมันยิ่งต่ำซ้ำ แม้นที่อยู่อาศัยไฟก็ยังเฝ้า ชีวิตเราเกิดเป็นชายเราเกิดมาให้คนยาม พรหมลิขิตเราคิดข้า มันต่ำซ้ำ ดังนั้นนามาสุชนเราต้องเล่นลง เราต้องรับใช้กรรม ไปตามคนเกิดเป็นคนไม่พ้นโทษลบโกรธลบ ชีวิตโศกกำซัด เราสลัดลงรีบมุ่งตรงไปอาศัยอยู่ในศาลา อ๋อในศาลาเร็วรีบมุ่งตรงไปอาศัย แล้วมึงไปสู้ซะแล้ว เราจะย้อนกล่าวมาถึงพระมหานคร สุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่ง การฝึกสอนเพลงพิณของครูพงศร กับเจ้าหญิงได้กลายเป็นการฝึกสอนเพลงรักไปซะแล้ว บัดนี้สิ่งที่แปลกและใหม่ของบุคคลทั้งสองได้เริ่มก่อตัวแล้วก็ฝังแน่นลึกลงไปทุกทีทุกที ลืมความรักเลยยอมเข้าใจหรือไม่รัก ท่านความรักเลยยอมจะเข้าใจกันในรัก หัวใจมากละเป็นผู้รู้ภาษา ท่านองค์กามาเทพผู้สักดา ทรงมาลาธนูเนาแพร่งแก้วสวง ให้มนุษย์ละสุดเลิศแล้วเกิดสัมผัส ก็กำนัดและนุ่มสาวสุดใจเอาน่วง องค์ยิ่งอุตสาตุดาดวงใจก็น่วงแนวนม ยิ่งหาได้ลอมลอม เอ่อเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยว เหตุการณ์เป็นปกติเสร็จแล้วดิ เต็มมันเลยแล้วในตักเดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ เดี๋ยวใจเดี๋ยวใจ เอ๊ะแกปัญหาผือที่ ไม่ไม่บีไปขับนี่แต่มัน มันถึงว่าตัวผือนี่ มันมันอยู่ในตักเต็มมันเลย ผมไม่บีมันนะมันบีผมอยู่นี่ เอ๊ะ ฮะ เออแต่ไม่ต้องคุกเข่าหรอกลุกขึ้นมาเถอะ แต่เอ่อหม่อมฉัน มีวาสนาแค่ก็เพียงแค่จุมพิษ อ่า หลังพระหัตถ์ขององค์หญิงแค่นั้น ทำไมเหรอ เธอจะจูบให้สูงขึ้นมากว่านั้นอีกหน่อยไม่ได้เหรอ หม่อมฉันยิ่งจูบสูงขึ้นไปเท่าไหร่ไอ้ความตายมันก็ยิ่งเข้ามาใกล้ตัวหม่อมฉันมากเท่านั้น กลัวตายด้วยเหรอถ้าหากว่านี้จะรักนะ แต่ถ้าหากว่า ฟ้าหญิง พูดอย่างนี้หม่อมฉันก็จะไม่กลัวตายอีกต่อไปแล้วนะ หม่อมฉันรู้ตัวเสมอว่าหม่อมฉันใฝ่สูงเกินศักดิ์ลีละเกินสวยนะ ฟ้าหญิงนั้นคือดอกฟ้าแต่หม่อมฉันคือดอกดิน ในโลกของความรักไม่มีดอกฟ้าดอกดินหรอก ความรักมีสิทธิเสรีภาพแล้วก็เป็นประชาธิปไตยแห่งหัวใจด้วยซ้ำไปนี่จะบอกให้ ฐานะและความเป็นอยู่ ฐานะดอนศักดิ์นั้น ไม่ได้เป็นกำแพงขวางกั้น เกี่ยวกับเรื่องความรักของเราหรอกถ้าอย่างนั้นก็ชื่นใจเหลือเกินนะ นี่ถ้าหากว่า เหนือหัวทรงทราบเขาเนี่ยนะ ก็หมายความว่า หัวไอ้พันสิงห์นี้ก็จะต้องขาดออกจากบ่าถ้าตายเราก็ตายพร้อมกันถ้าอย่างนั้นก็ ชื่นใจของไอ้พงสันเหลือเกินนะ เนะ ประกองกอดยอดอนงหรือบรรจงจูบ ละเลงลูบแล้วสวัสดิ์รักอย่างนักน่วง เกิดสาบสารละวันสวรรค์กระสันสวง ตันหน้าลวงแลมหลอเกิดก่อกวน ปทุมทองแล้วพ้องใสอยู่ในเสื้อ แนบนูนเนื้อน้องนางที่เธอช่างสงวน ช่างกลมกลึงแล้วตึงตังนี่ยังยี่ยวน แล้วช่างชูชวนชายเชย ให้ไปชม เนื้อนมไข่ข้าวพ่อละองงาม สุดคลึงกล่าวแสนซึ่งกล่าวคลึงผสม เกิดแรงฤทธิ์และพิศวาสวิลานลม บรรจงชมยอดประตู ชูชื่นใจ เปรียบประทุมชาติวิลาศเลิศ ขณะเปิดแล้วก็เบิกบานสถานไว้ ดังมาแรงไม้เกสรเขาชอนชัย สัมผัสไม่นางนอนนี่เธออ่อนมีทั้งองค์ ไอ้บังเกิดแล้วสจันสวรรค์วาด สายฟ้าฟาดขัดขนานสถานสม ต้นไม้ไว้กวัดแกว่งด้วยแรงลม แล้วเกือบจะล้มทลายโลก โยกโยเย ทะเลลันปันปวนเดือครวนครั้ง กระทบฟังซาสัตว์ราไร สลาตันปันปวนกวนทะเล สัมโพเพและตราสุด สุดดำรง ลมกระนองทองฟ้าวิปริต วิทิตแสแปดทิศ เกิดผิดทรง ไม่รู้ไกล โยกยอดแล้วทอดทอนลง ลมยังคงพัดเนื้อหาอยู่เบื้องบน พอลมอ่อนย้อนลงฟ้าคงมัว สลายตัวแล้วยดย่อย เป็นไฟฝน อึกระทึกคลึกโครมไปยอมบน ประเดี๋ยวฝนตกท่วม เหล่าแป้นดินดอน เอาทหาร พังประตูเข้าไปเดี๋ยวนี้ ไอ้ชิบหายกูไอ้มาสอน สอนดนตรีกับลูกกูไอ้ชิบหายมึงมาเสือก สอนเพลงรักให้กับลูกสาวกูซะแล้วเนี่ย เอาทหารพังประตูเข้าไป จับตัวไอ้พงสันตัวนี้นะไปประหารชีวิตให้จนได้ ตายแล้วนี่พ่อเสด็จแล้ว อ้าวทีนี้แหละเห็นไหมฉันบอกแล้วว่า เราเนี่ยประมาทเกินไปนะการความประมาทก็คือการขุดหลุมฝังตัวเองนะ โถ่เอ้ยไอ้พงศัน นะเสียทีที่กูไว้ใจมึงลงท้ายที่สุดมึงก็ทำกูได้อย่าง สะใจของมึงทีเดียว หม่อมฉัน ขอรับความผิดเอาเถอะนะมึงจะรับหรือไม่รับก็หมายความว่านะกูก็เห็นตำตาของกูอยู่แล้วจับได้คาหนังคาเขาอย่างนี้นะ มาโถเอ้ยนะ แล้วกูไว้วางใจคนนั้นจึงจนจิต ไม่ใจคิดว่าเป็นครูเป็นผู้สอน เสร็จแล้วมันมาทำเรียมมอน กูเดือดร้อนราอุรา นั่นทุกหน้าที่ อิวซ่ามาทำเนยยมมา แล้วกูจะคว้าวิญญาณเอาได้ผ่านเมืองพี่ เฮ้ยทหาร จับตัวไอ้พงสันตัวนี้เข้าสู่หลักประหารเดี๋ยวนี้เรียบร้อย <coughs> นะ มาโถเอ้ยไฟสูงเกินสักนี่รักเกินสวยนะ เสด็จพ่อที่เคารพทำไมฮะ ความผิดที่เกิดขึ้นเนี่ย พงสันเขาไม่ได้เป็นผู้ผิดแต่ลูกหญิงต่างหากที่ก่อความบัดสีบัดเถลิงขึ้นมาถ้าผิดเราก็ผิดกันทั้งสองคน การที่เสด็จพ่อได้สั่งประหารชีวิต พี่พงสันนี้ก็หมายความว่าขอให้เสด็จพ่อนั้น ประหารชีวิตลูกเสียด้วยเถิดมึงไม่ต้องท้ากูมาโถเอ้ยฮะยูสามึงน่ะเลวระยำมากที่สุดนะก็สมแล้วที่กูน่ะรักมึงมากแค่ไหนมึงก็ทำให้กูสมรักมากแค่นั้น นี่ นี่นี่ จำไว้ ประหารชีวิตลูกเสียเถอะไม่ต้องท้ากู สลบไปแล้วเหรอเนี่ยนะ เราต้องอภัยค่ายหน้าประชาชี ไปจักรีเราเสด็จยัง เราเข้าสู่ที่ปรางทรงพระนางเจ้าก้าวสู่วัง เรียกประคองลูก พระนางเจ้าเราก็มาสู่องประคองลูก ผิดหรือถูกแม่ยังรักก็ได้มาประสงค์ ให้ลูกเศร้าเฝ้าแต่รองประคองเปล่าประคององค์ เดียวน้องตะพื้นปลาวรากาย ด้วยความรักอะไรแล้วหัวใจเต้น ขึ้นมองไม่เห็นปงสัน ฟันแต่ ส่งทอดทอนอนทอวรกาย นั่งร้องไห้ลั่งน้ำตาแล้วก็เธอฉันนี่ อย่าร้องให้เลยลูกนะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันยังไม่สายเกินแก่ แม่นะรู้ตั้งนานแล้วแต่เห็นว่าลูกนะมีความรักต่อกันก็ไม่อยากที่จะมายุ่งเกี่ยวนะก็พยายามที่จะปกปิดความลับนี้เอาไว้ แล้วก็หวังใจอย่างยิ่งว่า อยากที่จะให้เธอนะสมรักของเธอนะอุตส่าห์ลูกแม่แต่ วิธีที่จะ ให้เธอสมรักได้นั้นไม่มีอะไรที่จะมาช่วยนอกจากกาลเวลาเท่านั้นที่จะช่วยลูกได้แต่ลงท้ายที่สุด เสด็จพ่อนะ ของเธอนะรู้ได้ยังไงก็ยังไม่ทราบเลยค่ะ ลูกสารภาพว่าลูกน่ารักเขาค่ะแม่ถ้าหากว่าพี่พงศรเป็นอะไรไปแล้วก็ลูกจะไม่ขออยู่ ในโลกนี้ต่อไปจะขอตายตามพี่พงศรไป เอาเถอะถ้าอย่างนั้นแม่เนี่ยก็จะนำตัวเธอขึ้นไปนะเพื่อจะไปขออภัยโทษนะ ต่อ เสด็จพ่อของเธอ ค่ะเชิญฮะแม่เออมาสิลูกนะ อีย่ำมันแล้วเรานี่นี่มันคือ